อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าสามารถกลับบ้านได้ตลอด
แล้ว จากนั้นเนี่ย เราก็ให้เงินเขายังไง
เราเขามาเก็บเงินก้อนแรกเขาเก็บบอกว่าค่าเงินเอกสารคนละ100,000 บาทก่อน
อืมเราก็ให้ไป
ใช่ค่ะแล้วก็ให้ไปเป็นทั้งเงินสดแล้วก็เงินโอน
อืม แล้วครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเขาบอกว่ามีใบอะไรตอบรับกลับมาแล้วถึงจะมาเก็บก้อนที่สองพอเก็บก้อนที่สองแล้วก็รอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะไปสแกนนิ้วตรวจสุขภาพเพื่อจะไปยื่นวีซ่า ค่ะจังหวัดขอนแก่น
อืมทั้งสามเลยนะ
ขอนแก่นค่ะ
นะคะ ทั้งสาม
และส่วนใหญ่คนที่เขา ถูก นั่นแหะถูกหลอกเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรบ้างอ่ะ
ไอ้สี่คนนั้นก็ขอนแก่นเหมือนกันค่ะ
สี่คนน่ะเหรอฮะ
ใช่ค่ะสี่คนนั้นก็ขอนแก่นค่ะ
อืม
เป็นบ้านใกล้เคียงกันนะคะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นเขาส่วนใหญ่เขาจะ ไปหลอกตามหมู่บ้านใช่ไหม
อำเภอใกล้เคียงอำเภอเดียวกันอะไรแบบเนี้
อำเภอ
แถวละแวกนั้น
ยค่ะ
หมู่บ้าน
ก็มีอำเภอใกล้เคียงก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็ ตอนที่เขาหลอกเนี่ยเขา คนนี้เขารู้จักกับเรายังไงอะฮะ
เรียนมาด้วยกันค่ะเรียนมัธยมมาด้วยกัน
อืมอืมอืม
รู้จักกันมานานค่ะ
อ๋อที่บ้านเป็นบ้านเดียวกันเลยนะ
เป็นหมู่บ้านใกล้เคียงกันค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ